เคสของพี่เอียดค่ะเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วอะค่ะพอดีเป็นเพื่อนกัน ปรากฏว่า เขาไปตรวจสุขภาพของประกันชีวิตอะค่ะ ประกันชีวิตชั้นหนึ่งก็ไปตรวจโรงพยาบาลที่ดีที่สุดอะค่ะในอำเภอหาดใหญ่ ปรากฏว่า ผลการตรวจออกมาว่าเขาเป็นมะเร็ง ระยะ3แล้วค่ะเขาก็ตกใจเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลสุขภาพดีมาก แต่ว่าด้วยปกติแล้วเขาจะเป็นคนชอบทานพวกสมุนไพรพวกน้ำผลไม้ที่ทำเองหมดอะค่ะ แต่สุดท้าย ก่อนที่ จะเจอ มะเร็งเนี่ยค่ะ เขามีภาวะการปัสสาวะ พอ มีภาวะการควบคุมปัสสาวะไม่ได้มันก็ ต้องใช้พวกแพมเพิร์สเนี่ยค่ะ ตลอดเลย เสร็จแล้วก็พอบอกพี่เอียดพี่บอก ส่งข้อมูลไปให้ฟังแกบอกแกไม่ฟังแล้วฉันเชื่อเธอ เอามาให้กิน1 ชุดก่อนแต่บังเอิญว่าสัปดาห์นั้น ขายดีของหมดแล้วมันมีอยู่ชุดหนึ่งมีลูกค้าที่อยู่หาดใหญ่เขากินต่อเนื่องอยู่ก็จองมา เอ๊ะทำยังไงดีไอ้นุชจองมาล่วงหน้าแต่อันนี้จะเอาเลยวันเพราะว่า วันที่เขาโทรมาหาพี่เอียดนั้นเป็นวันศุกร์ ตอนเที่ยง และหมอจะให้ผ่าตัดวันจันทร์ ก็บอกว่าเขาต้องรีบเข้าโรงพยาบาลวันจันทร์นี้หมอจะผ่าเลยเพราะว่า มันไม่ไหวอ่ะพอคนพอรู้ว่าเป็นอย่างนี้ก็ตกใจด้วยแต่ดีว่าที่เขาเป็นคนปฏิบัติมีสติอยู่เขาก็ บอกว่าพี่เอียดเอามาให้ก่อน ปรากฏว่าคนหาดใหญ่มาบอกขอเลื่อนมารับก็เลยเอาไปให้เขาพี่เอียดให้เขาก็คุยให้ฟังในการที่ว่าของเราไม่ใช่ยารักษา แล้ว ก็คุยตามหน้าที่ที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาให้ดูก็บอกไม่ต้องดูแล้ว เล่ามันแล้วก็จะกินเลยได้ไหมบอกกินเลยแต่คุณต้องกินครั้งละ4 เม็ดนะคะคือเนื้อวัน2เนื้อทู2มื้อเที่ยง ก็ให้เขากินเลยตอนนั้นค่ะหมอทานน้ำเยอะๆนะ มันจะช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะได้ดีเพราะว่าหลังจากผ่าตัดนั้นหมอก็จะต้องดูการปัสสาวะของคนป่วยด้วย แกก็ทำแกบอกว่าแกมีภาวะปวดเข่าอยู่ด้วยนะบอกดีแล้ว เดี๋ยวกินเข้าไปถ้าเกิดว่า มันปวดเข่ามากขึ้นนั้น ให้อดทนหน่อยเราจะได้รู้ว่า มันปวดมากที่สุดนั้นเราทนได้ไหมแต่ถ้าคุณไปกินยาร่วมด้วยเราจะ ไม่รู้ว่า สิ่งที่เรากินเข้าไปนี่ ไม่รู้ว่ามันจะไปหายกับยาที่กินไปทีหลังหรือว่ามาหายกับที่ว่าอาหารที่เราไม่กินแกก็เก่งนะแกก็ทำตามหมดอะค่ะ ก็ ตอนเย็นก็ทานไปอีก4 เม็ด ตอนสัก3 ทุ่มแกโทรมาก็ว่าเฮ้ยแกบอกเฮ้ยแกตกใจว่าทำไมมันเดินแข็งแรงได้ดีขึ้นบันได ไปนอนชั้นบนได้บอกโอ้ดีแล้วดีแล้วแต่ว่าอย่าลืมนะแต่ว่าปัสสาวะเยอะมากแต่ว่าพี่รู้ไหม หนูเริ่มควบคุมการปัสสาวะได้ พอปวดแล้วก็แบบมันไม่ได้ฉี่ราดทันทีอะค่ะแกสามารถควบคุมได้ในครั้งที่สองที่กินไปก็พอรุ่งขึ้นมาวันเสาร์แกก็โทรมาแต่เช้าเลยแกว่า ดีมากๆเลยนะตอนนี้รู้สึกแข็งแรงบอกดีแล้วดีแล้วแต่อย่าลืมการกินน้ำทุกครั้ง ค่อยๆกินก็แล้วกันไม่ต้องมึกทีเดียวแบบว่ากินแบบว่าเรา เขาเรียกว่าไม่ต้องกินแบบ แก้วหนึ่งทีเดียวทั้งหมด ให้ค่อยๆกินแต่ว่าให้ปริมาณ น้ำมัน ในแต่ทั้งวันนั้นกินเยอะหน่อย ก็โอเคพอวันเสาร์ แกเริ่มปวดทีนี้ ปวดเข่าขึ้นข้างบนไม่ได้แกบอกว่าปวดมากบอกว่า ก็ให้ทนหน่อยแล้วก็ทานน้ำเหมือนเดิม แกก็ทำตามพอมาวันอาทิตย์แกบอกว่าวันอาทิตย์นี้แกต้องเข้าโรงพยาบาลแล้ว แต่พอมาช่วงเที่ยงแกก็โทรมาก่อนเข้าโรงพยาบาลช่วงเย็นอะค่ะแกบอกว่าเนี่ยนี่อาการที่ปวดที่เข่าอะค่ะ ไม่รู้มันหายตอนไหนเหมือนกับที่พี่เอียนเล่าให้ฟังว่าบางคนนั้นนะปวดแต่ว่าพอตอนมันหายมันไม่รู้ไปหายช่วงไหนก็เดินลืมไปเลยแกบอกเนี่ยโอ้สุดยอดมากแกว่าเนี่ยแกต้องแอบพาไปกินที่โรงพยาบาลด้วยบอกดีแล้ว แต่ว่าบังเอิญว่าแกเป็นคนไข้พิเศษ ของโรงพยาบาลนี้ ก็เลย จะมีคนไปเยี่ยมเยอะหาโอกาสที่จะแอบกินช่วงที่นอนโรงพยาบาลนั้นค่อนข้างที่จะยากแต่แกก็พยายามนะคะก็ร่วมมือกับพยาบาลแกอธิบายให้ฟังแกบอกว่า ต้องจัดตัวนี้ให้แกกินทุกมื้อ พยาบาลก็ พี่ไปกินทำไมหมอไม่ได้สั่งก็ว่าเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับแกแกบอกชีวิตแกแกรับผิดชอบ แค่ให้แกได้สะดวกในการกินหน่อย วันจันทร์แกผ่าตัดช่วงเช้า9 โมง พอช่วงบ่าย3 โมงพี่เอ็ดไปเยี่ยม คนป่วยที่ว่าผ่าตัดแบบแกเป็นมะเร็งที่เขาเรียกว่า แถวแถวกระเพาะปัสสาวะค่ะ ก็คิดว่าน่าตอนที่ช่วงเป็นอยู่มันอาจจะไปทับกับกระเพาะปัสสาวะเติมทำให้การปัสสาวะและควบคุมไม่ได้อะค่ะ แกบอกว่าเฮ้ยดีมากเลยนะ ฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็ เดินถือขวดน้ำไอ้เสาน้ำเกลือ ในห้อง <laughs> บอกอะไรคนป่วยเหมือนกับไม่ป่วยเลยตัวเนี่ยพี่สุดยอดมากเลยนี่หนูตอนนั้นหนูเครียดมากเลยคนนั้นมาเยี่ยมกันเยอะเลยและผู้หลักผู้ใหญ่หนูเครียดมากเลยหนูไม่อยากให้ใครมาเยี่ยมเลยหนูอยากอยู่ในนี้มากกว่าก็บอก ก็โอเคนะ ดูแล้วก็สภาพว่าพี่พรุ่งนี้หนูว่านะ ดูถุงที่เขา วัดฉี่ที่ว่าครั้งแรกก่อนของการผ่าตัดมันจะมีเลือดปนออกมา และหมอจะมาตรวจตรงนี้ค่ะว่าถ้าผู้ป่วยปัสสาวะได้ดี คุณก็จะได้กลับบ้านเร็วแล้วก็ดูอาการผู้ป่วยว่าถ้าผู้ป่วยแข็งแรงก็จะกลับบ้านได้เร็ว สรุปว่า นอนเตรียมผ่าตัดคืนวันอาทิตย์1คืนผ่าตัดวันจันทร์ วันอังคารหมอให้กลับบ้านเพราะว่าหนึ่งการปัสสาวะของแกดีขึ้นเนื่องจากว่าพอกินโปรตีนเยอะแล้วก็ทานน้ำเยอะมันช่วยในเรื่องของตรงนี้ได้มากทีเดียว แล้วก็ร่างกายแข็งแรง เหมือนกับคนที่ไม่ได้ป่วยเลยอะค่ะ สุดท้าย ก็ตอนนี้คือแกก็ไปฟังผลมาแกก็ยังชื่นชมตกลงพยาบาลมาขอกินกันแกบอกเนี่ยตอนแรกบอกไม่มีใครฟังหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้ตอนนี้มาขอกินกันมากแกว่ามันแพงนะเนี่ยแต่แกก็ให้นะแกก็ให้แกว่าเนี่ยเขาดูแลเราแล้วแกก็ให้กินแกว่า คนไหนดูแลดีเดี๋ยวแกจะซื้อออโต้ชิปทุกเดือนเลยให้มันกินฟรีเลย <laughs> ค่ะก็ดูแล้วนะคะ เคสที่ใครที่จะเข้าผ่าตัด อยากให้ทานก่อนนะคะเพราะว่าจะได้เตรียมร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งก็เป็นโรคเดียวกันแต่เขามาเอาก่อนพี่คนนี้ค่ะ เอาไปแล้ว ปรากฏว่าพ่อบ้านนั้นไม่ให้ทาน ไปผ่าตัดโรงพยาบาลเดียวกันใช้เวลา นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณ15 วันถึงจะได้กลับบ้าน แต่ปรากฏว่าเขาไม่กล้าทานเพราะว่าพ่อบ้านไม่ให้ทานก็เลย เป็นเหมือนกันอีกคนอยู่แค่2 วันอีกคนอยู่15 วันค่ะเพราะฉะนั้นเรามีความเชื่อมั่นว่าโปรตีนดิมนี่ช่วยคนนั้นนะเตรียมตัวเข้าผ่าตัดด้วย ความแข็งแรงแล้วก็จบออกมาด้วยความแข็งแรงค่ะ มีแถมอีกคนนึงน้องสาวของคนป่วยคนนี้ค่ะเขาเป็นโรคหัวใจตอนแรกเขาไม่เชื่อค่ะก็เขาไม่เชื่อว่าจะช่วยได้เพราะว่าเขาเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วมาตั้งแต่เด็กถึงตอนนี้เขาก็อายุเยอะแล้วค่ะ40
ครับ
กว่าแล้วปรากฏว่าพอตอนพี่สาวกลับมาพักฟื้นที่บ้าน เขาก็ตามมาดูแลพี่สาวก็ขยันขย้อยให้ทาน ไป2 เม็ดนะคะ ก็อย่างละ1 เม็ดในวันเดอร์ทูปรากฏว่า รุ่งเช้าขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเขาแข็งแรงมากระบบหายใจดีขึ้น อาการที่เหนื่อยนะลดลงแก ก็ตกใจนะว่าเอ๊ะทำไมมันส่งผลได้เร็ว ต่อร่างกายของเขาเพราะว่าเขาบอกว่าในชีวิตเขาไม่เคยได้รับ ร่างกายแบบนี้เลยเขาดีใจมากแล้วตอนนี้ยังไม่กลับค่ะยังเฝ้าอยู่ต่อ <laughs> เฝ้าอะไรเฝ้ากินโปรเทนดิม <laughs> ค่ะก็โอเคอยู่เพราะว่าทำเขาเรียกว่า ทำงานได้มากขึ้นแกก็บอกว่าเนี่ยแกมีความสุขมากที่ได้ร่างกายมาเพราะว่าเขาเป็นคนปฏิบัติธรรมด้วยทีนี้จะได้นั่งสมาธิได้นานกว่าเดิมอะค่ะ อันนี้เป็นน้องสาวคนป่วยก็ได้ผลพวงไปด้วยค่ะ